น่ากินผุดๆ
ว้าว
น่ากินมากยั่วน้ำลายมาก โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น่ากินมาก
แม่บ้าน มีอะไรกิน
โอ้โห มาพอดีเลย
น่ากินมากเลย ขอกินด้วยนะ
ได้ ตำส้มตำเพิ่งเสร็จเลย พ่อบ้าน ตำส้มตำเพิ่งเสร็จ นี่นี่ ไปเอาอันนี้ให้หน่อย ขนมจีนเอามากินกับส้มตำ อร่อยมาก
ไป มาแล้วแม่บ้าน ได้กินแล้ว
ขนมจีนเหรอ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ผัก พ่อบ้านมันต้องมีผัก อันนี้ผักมาแอ้มด้วย โห คือมันสุดยอดเลย อร่อย เร็วนะ อร่อยมาก
มาแล้วแม่บ้านผัก
ผัก เผ็ด เอาน้ำให้เขาหน่อย พ่อบ้าน น้ำ ผักน้ำ โอ้ย เผ็ด เผ็ด ตำเผ็ดไปหน่อย
น้ำมาแล้วแม่บ้าน ได้กินแล้ว
Oh no!
หมดเลยเหรอ
พอดีเลย กำลังเผ็ด
เขายังไม่ได้กินเลย ใช่ เขาไปเอาโน่นเอานี่
นี่ไง
หมดเลย
นี่ไง ปู ปู
ใครจะกินละปูอ่ะ
ปู ปู
กินกับปูจะอร่อยได้ไงอ่ะ